อาหารในช่วงฤดูร้อนของเกาหลี โดยเฉพาะในวันที่ 15 กรกฎาคม ของปฏิทินจันทรคติ หรือที่เรียกว่า โชบก ซึ่งถือเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดในรอบปี และคนเกาหลีก็มีวิธีดูแลสุขภาพในหน้าร้อนที่น่าสนใจมาก คนเกาหลีนิยมรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายในช่วงนี้ เพราะเชื่อว่าจะช่วยฟื้นฟูพลังที่สูญเสียไปจากความร้อน เช่น ซัมแกทัง หรือไก่ตุ๋นโสม เมนูยอดฮิตที่คนเกาหลีนิยมกินในช่วงนี้มากที่สุด เชื่อว่าการกินของร้อนต้านอากาศร้อน จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อีกเมนูยอดนิยมในหน้าร้อน คือแนงมยอน หรือบะหมี่เย็น เส้นเหนียวนุ่ม ราดด้วยน้ำซุปเย็นจนชื่นใจ ช่วยดับร้อนได้ดีมาก และยังมี พัดฉุก หรือโจ๊กถั่วแดง ที่มักทานเพื่อเสริมความแข็งแรง แถมยังเชื่อกันว่าเป็นอาหารที่ไล่สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายได้นะคะ นอกจากอาหารที่ทานกันในช่วงโชบก ยังมีข้าวแดง หรือฉับซันบับ และขนมทำจากมันหวานและมันฝรั่ง ที่ให้พลังงานและมีสารอาหารมาก เหมาะกับการฟื้นฟูร่างกาย เกาหลียังมีคติว่าร่างกายต้องแข็งแรงก่อนถึงจะทำงานหนักต่อได้ ดังนั้นแม้จะเป็นหน้าร้อน แต่ก็ต้องกินให้ดี กินให้ครบ เพื่อรับมือกับอากาศที่ร้อนจัดค่ะ